สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel นะครับและอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งในการติดตามผมก็คือในเพจของ Facebook นะครับ กับ ซี บี อาร์ Party คลิปวิดีโอแต่งสำหรับท่องเที่ยวครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงน้ำมันเครื่องแล้วก็แล้วกันนะครับน้ำมันเครื่องที่ใช้กับ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ ของเรานะครับ แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวผมจะอธิบาย คร่าวๆนะครับ ซึ่งน้ำมันเครื่องที่ที่ใช้ในของ เอ พี Honda นะครับ ก็จะมีหลักๆก็คือจะมี สาม ตัวนี้นะครับ ที่ใช้กับ เอ พี Honda ก็จะประกอบไปด้วยตัวนี้นะครับ กระป๋องฝาสีเทานะครับ แล้วก็ตัวกระป๋องก็เป็นสีเทานะครับ ก็จะเขียนคำว่าสำหรับ automatic เท่านั้นนะครับ ก็จะมีมาตรฐานของเขานะครับ JASO เอ็ม บี สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ ซึ่ง สามสิบ ก็จะเป็นความข้นใสนะครับ เบอร์ สามสิบ ก็ถือว่าอยู่ในในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะใส นะครับ แล้วก็ สำหรับ automatic เขาจะทำสัญลักษณ์นะครับเป็น เอ็ม บี นะครับ JASO คืออะไร เอ็ม บี คืออะไร เดี๋ยวเอาไว้วิดีโอต่อไปเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็เอาง่ายๆก็คือกระป๋องสีเทาเนี่ยไม่สามารถใช้กับ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ เราได้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้คลัตช์ลื่นนะครับ เพราะว่าเขาจะมีสารชะล้างบางอย่างนะครับ ซึ่งถ้ามันไปอยู่ในห้องเครื่องของ ของ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ซึ่งห้องเครื่องเขาก็จะรวมกับห้องเกียร์แล้วก็ห้องคลัตช์เลยเนาะของ ซี บี อาร์ ก็ใช้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ จะทำให้คลัตช์ลื่นนะครับ โอเคเนาะ ใช้ร่วมกันไม่ได้กับ ซี บี อาร์ นะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือฝาสีแดง ฝาสีแดงเนี่ยฮะ ถ้าเรามาดูรายละเอียดเขาก็จะมีมาตรฐานของเราเขาเป็น JASO เป็น เอ็ม เอ เอ็ม เอ นี่คือสามารถใช้กับระบบคลัตช์ได้นะครับ สามารถใช้กับระบบความลื่นก็อยู่ที่ สามสิบ นะครับ ความข้นความลื่นนะครับอยู่ที่ สามสิบ ก็มีอะไรอีกล่ะก็มี ความจุนะครับ ก็ไม่มีอะไร แต่ทีนี้ ถ้า กระป๋องสีแดงเนี่ยมันจะเหมาะสมสำหรับเครื่องยนต์ที่ใช้รอบเครื่องที่ไม่ต้องสูงมากมายนักนะครับอาทิเช่นเครื่องตัดหญ้าเครื่องสูบน้ำของ Honda นะครับ เครื่องยนต์เล็ก Honda ต่างๆนะครับ รวมไปถึงรถแม่บ้านทั่วไปนะครับ ที่ใช้ใน ชีวิตประจำวันนะครับ ขี่ หกสิบ เจ็ดสิบ ไม่ได้ลากรอบอะไรนะครับ จ่ายตลาดซื้อกับข้าว หรือว่าพาลูกเล่นตอนเย็นๆนะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับสีแดงเนาะคุณสมบัติโดยทั่วไปก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นฝาสีน้ำเงินที่เราใช้กับ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ ของเรานะครับ ก็จะมีสารปรุงแต่งเพิ่มมาตรฐานขึ้นไปอีกนะครับ โดยรวมก็จะเป็น JASO เอ็ม เอ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับนะตัวสีแดงนะไม่มี สิบ ข้างหน้า สามสิบ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สิบ ดับเบิลยู ก็เป็นเรื่องของอุณหภูมินะครับ ความหนืดข้นใสขณะอุณหภูมิเครื่องเย็นนะครับ ก็เอาง่ายๆว่า เอาเราสนใจตัวท้ายมากกว่าเพราะว่าถ้าขี่ไปสักพักเครื่องมันก็จะร้อนนะครับ เดี๋ยว ตัวข้างหน้านี่มันเอาไว้สำหรับ บางภูมิประเทศนะครับบางภูมิประเทศเท่านั้นอ่ะต่อมานะครับก็ semi synthetic นะครับ semi synthetic ก็คือ semi ก็คือ เอ่ออะไรอะ กึ่งสังเคราะห์เนาะ semi synthetic ถ้าเป็นสังเคราะห์แท้ก็สังเคราะห์สังเคราะห์เลยก็เขาจะเขียนว่า full synthetic นะครับ fumi ใช่ไหม fumi semi ประมาณนั้นนะครับเป็น เอ็ม เอ นะครับก็ใช้ เอ่อ ซี บี อาร์ ของเราถ้าเราเข้าศูนย์เขาก็จะเติมตัวนี้ให้นะครับกระป๋องสีนี้ให้ ให้นะครับ เนาะ ก็ ถามว่าดีหรือเปล่านะครับก็หลายๆคนก็ ก็ก็นานาจิตตังนะครับแต่สำหรับผมแล้วสำหรับผมความ สำหรับผมก็คือมันดี ดีในระดับหนึ่งนะครับน้ำมันเครื่องของ Honda เขาก็ดีในระดับหนึ่ง เอ่อ มันดีไม่สุด ก็ก็ก็ถือว่าอยู่ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับน้ำมันเครื่องกระป๋องละราคาประมาณร้อยนะครับ มันมันก็คงไม่เท่ากระป๋องละสามร้อยที่เรารู้จักกันดีเนาะยี่ห้อต่างๆนานานะครับเดี๋ยว แต่ว่าก็จะมีเอ่อ อีกหนึ่งทางเลือกนะครับก็คือเราเพิ่มตังค์อีกยี่สิบหรือสามสิบบาทเราได้ น้ำมันเครื่องให้มีคุณภาพขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเวลาเราไปเปลี่ยนที่ศูนย์บางศูนย์เขาจะไม่เปลี่ยนให้เพราะว่าเราจะมีเงื่อนไขของเรื่องประกันเรื่องของอะไรอีกจิปาถะถ้าเราดูในสัญญาการซื้อขายของเราเราก็จะรู้นะครับในเรื่องนั้นอ่ะโอเค อะไรอีกอะ หลายคน อาจจะไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้ว Honda เขาก็ไปหยิบยืมน้ำมันเครื่อง มานะครับ ไปหยิบยืมคือเขาไม่ใช่เป็นเป็นเป็นผู้ที่ผลิตขึ้นมาเองเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไร เอ่อ โอ ซี เอ็ม เนาะเออเป็น โอ ซี เอ็ม กับบริษัทของเอ่อ อิเดมัสึ ใช่ไหมถ้าถ้าถ้าผมเรียกเรียกผิดขออภัยด้วยนะครับประมาณนี้ฮะเขาก็ เอาน้ำมันเครื่องของอิเดมัของที่บริษัทที่ผมว่ามาแล้วก็ ผลิต เป็นบรรจุภัณฑ์ขึ้นมาแล้วก็เติม แล้วก็ขายสำหรับสำหรับ Honda นะครับนะ ก็ประมาณนั้นนะครับมีเรื่องอะไรอีก เอ่อทีนี้มาพูดกันถึงเรื่องของ การรอบรอบในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับรอบในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง อันนี้รอบในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผมก็จะมีสูตรมาบอกกันนะครับเป็นสูตร ปกติเราก็จะเปลี่ยนอย่างที่ศูนย์เขาบอกก็เปลี่ยนกันทุก สามพัน สี่พัน โล สี่พัน กิโลสำหรับความความรู้สึกผมนะ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เราอ่ะมันมันนานเกินไปเพราะเราใช้รอบสูงเราใช้รอบสูงนะครับ เราใช้รอบสูงเพราะฉะนั้นผมว่า ควรจะเปลี่ยนเร็วกว่านั้นแต่คราวนี้เร็วกว่าเท่าไหร่มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราเนาะว่าเราใช้งานหนักหน่วงต่อเนื่องยาวนานแค่ไหนแต่ทีนี้ผมมาได้อีกสูตรหนึ่งก็คือ น่าจะเป็นสูตรที่เหมาะสมที่สุดแล้วก็คือเปลี่ยนทุก สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย กิโลเมตรนะครับซึ่งเราก็จะสามารถเขียนได้เป็น ทำไมถึง สองพันห้าร้อย อ่ะคิดง่ายๆนะครับจากศูนย์ สองพันห้าร้อย ถ้าเราเปลี่ยนอีก สองพันห้าร้อย มันก็จะเป็น ห้าพัน ถ้าเปลี่ยนอีก สองพันห้าร้อย เราก็จะเป็น เจ็ดพันห้า เปลี่ยนอีกก็จะเป็นหนึ่งหมื่น อันนี้ก็คือกิโลเมตรนะครับ กิโลเมตรในการเปลี่ยน ถ้าเราสังเกตดู อ่ะต่อมาก็จะเป็นหนึ่งหมื่นสองพันห้าใช่ไหม ต่อมาก็จะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้า แล้วก็สองหมื่น อ่ะผมเขียนง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสาม เอ่อเอ่อขอโทษครับเป็นสอง สองหมื่นสองพันห้าถ้าเราสังเกตดูก็จะเปลี่ยนทุกสองพันห้า สองพันห้า สองพันห้าร้อยกิโลนะครับซึ่งให้เราจำง่ายๆนะครับ จำง่ายๆก็คือ สองห้าห้าสิบเจ็ดห้าแค่นี้นะครับ พอถึงรอบใหม่ก็สองห้าห้าสิบเจ็ดห้ามันก็จะวนอย่างเงี้ยก็จะเป็นวิธีที่ช่วยในการจำให้ง่ายนะครับเปลี่ยนทุก สองพันห้าร้อย กิโลเมตรนะครับ เป็น สองพันห้าร้อย กิโลเมตร เนาะ ก็ก็ลองดูนะครับสูตรนี้ผมว่าจะเป็นการยืดอายุ ของเครื่องยนต์ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เรานะครับให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้นถึงจะเป็นน้ำมันเครื่องเกรดที่ เกรดของ Honda เขาเอง <laughs> ผมไม่อยากตำหนิเขาหรอก เกรดของ Honda เขาเองแต่ถ้าเราหมั่นเปลี่ยนบ่อยเนี่ยมันก็จะทำให้เครื่องยนต์ของเรา มีความฟิตอยู่ตลอดเวลา นะครับ ถึงเราจะใช้น้ำมันเครื่องกระป๋องละ สามสี่ร้อย น่ะ แต่ถ้า สองพัน แล้วก็เปลี่ยนครั้งหนึ่งเนี่ยมันมันมันค่อนข้างจะสิ้นเปลืองเกินไปแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับถ้าสำหรับสำหรับบางคนที่เขางบพร้อมนะครับพร้อมที่จะเปลี่ยนก็ก็ถือว่าดีนะครับเป็นการเสริมเสริม สมรรถนะของรถนะครับ เหลืออะไรอีกล่ะ เหลือเรื่องของพวกอักษรต่างๆเนาะ คืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้วิดีโอต่อไปแล้วกัน สำหรับวิดีโอนี้ก็ ใช้เวลานานละ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับก็หวังว่าจะมีสาระไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับในเรื่องของน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องศูนย์นะครับเดี๋ยวไว้วิดีโอต่อไปผมจะเอาน้ำมันเครื่องข้างนอกศูนย์มาอธิบายให้ฟังก็แล้วกันนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมาก นะครับก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ